ขออนุญาตบอกบุญนะครับและก็ประชาสัมพันธ์งานกฐินสามัคคีของวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งก็ตรงกับวันขึ้น สิบ ค่ำเดือน สิบสอง ปีมะโรงขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีโดยมีวัตถุประสงค์นะครับที่จะชำระหนี้สงฆ์ในการสร้างศาลาพระอุโบสถ ทั้งนี้ก็เนื่องจากในส่วนของระเบียบของทางราชการนะครับจะต้องเออขอใช้ที่ดินเพื่อเป็นที่ของธรณีสงฆ์และจะต้องแสดงถึง วัตถุก่อสร้างหรือศาสนะภายในพื้นที่วัดทางวัดจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการสร้างศาลาพระอุโบสถจนแล้วเสร็จเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนเป็นวัดอย่างถูกต้องซึ่งบัดนี้เนี่ยการก่อสร้างก็แล้วเสร็จแต่ยังมีภาระหนี้สินซึ่งซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิวิสุทโธเจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ยืมจาก ญาติโยมจากพี่น้องเกษตรกรซึ่งเราก็อยากจะให้ภาระหนี้สินตรงนี้แล้วเสร็จในส่วนของศาลาพระอุโบสถก็จะได้ดำเนินการในส่วนของการ ฝังปิดทองฝังลูกนิมิตต่อไป โดยกำหนดการเวลาทอดนะครับในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณก็จะทำการทอดกฐินก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญมาอย่างทุกท่านครับ ซึ่งท่านพระครูสังฆรัตน์วิสุทธิวิสุทโธเจ้าอาวาสวัดเขาจันทาทิตวิริยาจารย์ ก่อนที่เราจะมาติดตามสาระในวันนี้วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเพื่อเศรษฐกิจของเราก็เป็นในส่วนของลำไยฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
โรครากเน่าโคนเน่าเริ่มดื้อยาแล้ว ลามิน่าและไตรสารช่วยได้ ไตรสารคือเชื้อไตรโคเดอร์มาใช้ผสมน้ำรดโคนต้นให้ทั่วทรงพุ่มปีละ สองถึงสาม ครั้งแก้โรคโคนเน่ารากเน่า ลามิน่าคือเชื้อบาซิลลัสซับทิลิสใช้ผสมน้ำฉีดพ่นป้องกันเชื้อราที่กิ่งและใบที่เกิดจากราสีชมพูราไฟทอปธาราหรือผสมน้ำทาแผลเน่าก็ได้ หาซื้อได้ที่ไหนล่ะ ก็ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไพราคอไพราคอไพราคอสารป้องกันและกำจัดเชื้อราออกฤทธิ์ป้องกันและรักษาไพราคอระยะปลอดฝนสั้นดูดซึมเข้าสู่ใบพืชได้อย่างรวดเร็วยับยั้งการระบาดของโรคใบติดใบไหม้แอนเทรคโนสและราสีชมพูในทุเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพทุเรียนปลอดโรคชาวสวนถูกใจใช้ไพราคอสินค้าคุณภาพจากบริษัทกรีนลีฟจำกัด
ใช้ซีเนกอนสองพันนะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนกอนสองพันนาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนกอนสองพัน <laughs> สวนฉันก็ใช้ซีเนกอนสองพันใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้
ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับเนื้อหาสาระเพื่อเศรษฐกิจของเราก็คือในส่วนของลำไยประเด็นของลำไยนั้นเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาผมไม่ได้มีโอกาสขึ้นไปดูในพื้นที่ที่ปลูกลำไยจะเป็นทั้งโป่งน้ำร้อนมีสอยดาว เราเห็นภาพนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยนั้นก็ได้วางแผนการตลาดไว้ก็คือการทำสารลำไยอยู่ในช่วงเทศกาลที่เราเรียกว่าเชงเม้งก็คือจะเก็บเกี่ยวอยู่ในเดือนมีนาคมและก็บางส่วนอาจจะผิดพลาดไปอยู่ในช่วงของต้นเดือนเมษายน ขณะนี้ลำไยส่วนใหญ่ก็ติดผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในช่วงระยะดอกบาน ในส่วนของผมเองนั้นเป็นมุมมองด้านการผลิตและก็ในด้านของการตลาด ก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะเข้าไปดูข้อมูลว่าสถานการณ์ภาพการตลาดของลำไยในเทศกาลเชงเม้งเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นเราต้องมาดูครับว่า ในส่วนของการตลาดที่ผ่านมาในช่วงฤดูกาลนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลง การตลาดอย่างมากทีเดียวผมมีโอกาสได้คุยกับพี่น้องเกษตรกรในเขตบางพื้นที่นะครับคือทางด้านของสอยดาว เราก็จะมีข้อมูลเสนอว่าณเวลานี้เนี่ย ในเรื่องของการ ตลาดคือการตกลงซื้อขายเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง อันเนื่องมาจากเดิมนั้นเราดำเนินการขายให้ลง ทำสัญญา เมื่อทำสัญญาแล้ว ปรากฏว่าพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็เป็นปัญหากัน ทั้งในด้านกฎหมาย <laughs> ทั้งในด้านคุณภาพซึ่งเราก็ไม่ไปวิจารณ์นะครับว่าใครถูกใครผิดเพียงแต่ว่ามันเป็นปัญหาจริงๆก็คือคุณภาพไม่ได้ราคาไม่ได้ เวลาที่เขามาเก็บเกี่ยวเขาก็เก็บเกี่ยวเฉพาะผลโตเบอร์สวยที่เหลือก็ไว้เป็นแบกเป็นภาระกับพี่น้องชาวสวนอันนั้นคือปัญหาที่ต่อเนื่องมาตลอดห้าปี บางครั้งหรือบางท่าน ที่มาทำการเก็บเกี่ยวก็จะดูว่ามีเงินตกลงเงินตกเงินที่ชาวสวนนำเอามาเท่าไหร่ก็เก็บในแค่วงเงินตรงนั้นที่เหลือก็ปล่อยให้ชาวสวนเป็นผู้ดำเนินการขายเอง นั่นคือประเด็นแต่พอมาในส่วนของช่วงปีที่ผ่านมาครับ ในส่วนของผู้ที่มาซื้อเนี่ยกลายเป็นเปลี่ยนหน้าเป็นพ่อค้าซึ่งพี่น้องชาวสวนก็บอกว่ามาจากกลุ่มตลาดไทย คือเป็นการมาซื้อขาย โดยตรงกับชาวสวน แล้วก็มีลักษณะของการซื้อขายที่แตกต่างกันคือคุณจะขายเหมามืดคุณจะขายเบอร์สวยคุณจะขายเบอร์ร่วงหรือจะขายอย่างไรก็เป็นข้อตกลงกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นการเก็บเกี่ยว แล้วก็ซื้อหมด ทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไย ไม่มีผลผลิตเหลือ อย่างในช่วงนี้นะครับเราจะเห็นว่าลำไยร่วงเนี่ย ราคาอยู่ที่สิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัมถือเป็นราคาที่ดีทีเดียว ดังนั้นพอรูปแบบการตลาดเปลี่ยนเนี่ยชาวสวนก็เริ่มที่จะไม่ขายให้ล้ง ล้งก็ต้องการของเมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ประเมินและคาดการณ์ว่าในช่วงของเทศกาลเชงเม้ง มันจะเกิดการแข่งขันกันระหว่างกลุ่มธุรกิจพ่อค้าตลาดไทยซึ่งก็เชื่อว่าเขาเองนั้นน่าจะทำธุรกิจ แข่งแล้วก็ส่งออกในลักษณะลำไยสด ซึ่งมันก็มีการส่งที่ไม่ได้ยากในปัจจุบันเพราะว่าระบบการขนส่งนั้นง่ายขึ้นก็มาแข่งขันกับในส่วนของล้ง เราคาดว่า ในส่วนของราคาที่จากเดิมในระดับสามสิบกว่าบาทสามสิบห้า สามสิบแปดบาทก็จะเปลี่ยนเป็น ขึ้นมาเกินสี่สิบและ ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม อันนี้เป็นฤดูการผลิตนี้ก็เลยต้องเอาเรื่องนี้เนี่ยมานำเรียนเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องชาวสวนลำไยจะได้มีทั้งในด้านของข้อมูลมีกำลังใจที่จะดูแลพัฒนาคุณภาพต่อไปคือประเด็นปัญหาสำคัญอยู่ที่คุณภาพครับ เมื่อคุณภาพได้ทุกอย่างก็สามารถที่จะ นำไปสู่ความสำเร็จ ปัญหาใหญ่ผมยังคงต้องย้ำว่าขณะนี้เนี่ย เราไปติดตามการพยากรณ์อากาศเราก็จะพบเลยนะครับว่าฤดูการผลิตปีนี้พี่น้องชาวสวนลำไยที่เป็นผู้ที่ทำ อยู่ในชุดนี้เนี่ยเดือนธันวาและเดือนมกราจะปะกับภาวะอากาศที่หนาวเย็นและอาจจะหนาวเย็นกว่าในปีที่ผ่านมาอันนี้คือกรมอุตุนิยมวิทยาได้ระบุเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูเรื่องของการจัดการในการป้องกันภัยหนาวให้กับลำไย ผมนำเรียนอย่างนี้ว่าปัญหาหลักๆที่จะทำให้มีผลกระทบต่อรายได้ต่อราคาก็จะเป็นในเรื่องของ ภัยหนาว ความหนาวเย็นจะทำให้ลำไยชะงักการเจริญเติบโต และเมื่อผลลำไยชะงักการเจริญเติบโตแล้วเราไม่มีกระบวนการจัดการก็จะทำให้ลำไยของเราไม่เข้าสู่เป้าหมายคือคุณภาพ ในการตลาด ประเด็นมันก็จะมีเรื่องของว่า ส่วนใหญ่ถ้าในช่วงที่การตลาดมีความต้องการสูง ลำไยเบอร์สี่ก็สามารถที่จะเข้าไปได้ ความต้องการสูงแต่ผลผลิตน้อยแต่เมื่อใดก็ตามที่มีความต้องการ อยู่ในระดับ ปานกลางแต่ คุณภาพไม่ได้ ลำไยจากเบอร์สี่ก็จะกลายเป็นเบอร์สาม นะครับเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์ทองเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้ก็คือ คุณภาพคือขนาด ขนาดผลโตผิวเหลืองทองนะครับอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ประเด็นที่เราจะพบก็คือในปีการผลิตนี้เนี่ย สิ่งที่จะเป็นปัญหาคือความหนาวเย็น ในความหนาวเย็นเหล่านี้มีผลอะไรต่อการที่จะทำให้ลำไยชะงักการเจริญเติบโตมีแน่นอนครับเขาบอกว่าอุณหภูมิด้านบนเนี่ยถ้าต่ำกว่าสิบหก สิบหกองศาทั้งใดด้านพื้นดิน ใต้พื้นดินเนี่ยอุณหภูมิส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเศษๆแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่พื้นดินเราต่ำกว่าสิบหกองศาเซลเซียส นั่นหมายความว่าระบบรากจะหยุดการทำงาน ด้านบนคือใบ นอกจากความหนาวเย็นก็จะกระแสลมที่ทำให้เกิดความเสียหาย ดังนั้นผมจึงเน้นว่าปีนี้นะครับ มีการพยากรณ์หรือการคาดการณ์ว่าจะหนาวกว่าในปีที่ผ่านมา และ คำว่าหนาวกว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าอุณหภูมิในส่วนด้านบนหนาวอุณหภูมิใต้พื้นดินต่ำกว่าสิบหกองศาลำไยชะงักการเจริญเติบโตเมื่อลำไยชะงักการเจริญเติบโตนี่ก็จะทำให้ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวนั้นยืดออกไปอย่างเช่นหกเดือนนะครับ เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเป็นเจ็ดเดือนยี่สิบวันเจ็ดเดือนกว่าขึ้นไปอีกมันก็จะเลยเป้าหมายการตลาดอันนี้คือเหตุสำคัญ เพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วที่เราจะต้องควบคุมให้อยู่คือประมาณเจ็ดเดือนสิบวันช้าที่สุดเราก็ต้องทำการเก็บเกี่ยว แต่ถ้าลำไยชะงักการเจริญเติบโตก็จะกลายเป็นเรื่องของเกินอายุเป็นลำไยหัวโหนกนะครับหรือเป็นลำไยที่ไม่ได้ขนาด เพราะฉะนั้นเราอยู่ในช่วงนี้ต้นเดือนพฤศจิกายนเรายังพอมีเวลาที่จะปรับระบบ ผมอธิบายอย่างนี้ครับว่าในหลักการสำคัญเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า ถ้าเราลดความสูญเสียน้ำจากพื้นดิน มีวัสดุไปคั่นกลางไว้ ความหนาวเย็นไม่กระทบลงไปที่รากน้ำระเหยขึ้นมาแล้วมาเจอในส่วนของวัสดุกั้นก็คือเศษใบ ก็จะทำให้อุณหภูมิในดินเนี่ยเขาไม่ลดต่ำอย่างรวดเร็ว เมื่ออุณหภูมิในดินไม่ลดต่ำอย่างรวดเร็วก็จะกลายเป็นว่า เขาไม่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นวัสดุคลุมโคนถ้าทำได้ แต่ถ้าเราทำไม่ได้หรือเราไม่มีจริงๆน้ำครับเป็นตัวองค์ประกอบที่จะไปปรับระบบ คือให้น้ำเป็นวัสดุไปคั่นผิวดินซะอย่าให้ความหนาวเย็นกระทบลงมาด้านล่างอย่าให้น้ำด้านล่างระเหยขึ้นไปด้านบน ประเด็นเรื่องของการให้น้ำเนี่ยจะทำให้ในส่วนของเหมือนกับมีฉนวนกั้น นี่คือหลักการในด้านล่าง ส่วนด้านบน อันนั้นก็คงเป็นเรื่องของการจัดการในสภาพ อันนี้คือความหนาวเย็น ส่วนด้านของกระแสลมก็คือโรคผลเน่าอันเกิดจากแรงเบียดเสียดทำให้เกิดรูเปิดหรือเกิดบาดแผล มันก็จะกลายเป็นประเด็นความเสียหาย วันนี้เรามาดูสาระกันนะครับว่า ความหนาวเย็นพยากรณ์อากาศต่างๆจะมีผลกระทบอย่างไรกับลำไยที่จะเสียหายในปีการผลิตนี้ จากการพยากรณ์หรือคาดหมายเนี่ยเขาบอกว่าปีใดก็ตามที่เป็นลานีญาปีใดที่ฝนตกชุก ปีใดที่ฝนตกยาวนาน ประเด็นนั้นจะทำให้อุณหภูมิเนี่ยความหนาวจะรุนแรงกว่าในทุกปี ซึ่งก็ไปตรงกับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาว่าลมหนาว เดือนธันวามกราแล้วจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ สิ้นสุดเดือนกุมภาตรงนั้นเนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรายการต้องรอบคอบนิดนึงครับ คือไม่ใช่หนาวถึงกุมภานะครับ คำว่ากุมภาพันธ์นั้นเป็นภาคเหนือ คือลมหนาวเขาถอยกลับขึ้นไป ในส่วนของตะวันออกเราเดือนที่น่าวิกฤตก็จะเป็นเดือนธันวาคมและเดือนมกราคมครึ่งเดือน ผลกระทบจากอุณหภูมิที่หนาวเย็นจะมีผลต่อการ ชะงักการเจริญเติบโตของพืช โดยเฉพาะในส่วนของลำไย เราจะพบนะครับว่าในบางปีซึ่งผมเองนั้นเคยขึ้นไปทำงานทดลองหลาย งาน และก็พบว่าในบางครั้งเนี่ยอุณหภูมิที่เราขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศา มีผลกระทบทำให้ผลลำไยผลอ่อนชะงักการเจริญเติบโตไปเกือบ ยี่สิบ วัน นั่นหมายความว่าลำไยชุดนี้เนี่ยนอกจากผลจะไม่โตแล้วการเก็บเกี่ยวก็จะช้าออกไป จากเจ็ด เจ็ดเดือน สิบ วันก็จะกลายเป็นเกือบ แปด เดือน เพราะเขาชะงักการเจริญเติบโต ซึ่งปีนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น เราก็เลยต้องนำเอาเรื่องนี้มาเป็นสาระหลักว่า ถ้ามันจะเกิด มันก็จะต้องมีผลกระทบต่อการชะงักการพัฒนาของผล แต่ในทางกลับกัน ถ้าอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ องศา ทั้งผิวบนและพื้นดินก็ไม่มีผลกระทบอะไร เราสามารถที่จะป้องกันได้ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่อุณหภูมิต่ำลงมากว่า สิบหก องศา นั่นหมายความว่ามีผลกระทบชะงักการเจริญเติบโตทันที สิ่งที่ผมต้องเอานำมาเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจล่วงหน้าเนี่ย เพื่อเราที่จะได้หาแนวทางในการจัดการป้องกันนะครับ ผมอธิบายว่าป้องกันก่อน ในการป้องกันตรงนี้ทำอย่างไร ประการแรก สิ่งหนึ่งที่เราเคยพบจากในงานวิจัย จากในงานการปฏิบัติของพี่น้องเกษตรกรและ จากผู้ปลูกทุเรียนปลูกลำไยในเขตพื้นที่ทางภาคเหนือสูงสุดเนี่ย วัสดุคลุมโคนครับ วัสดุคลุมโคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องเก็บรักษาไว้ เพื่อใช้พรางผิวดิน ไม่ให้ความชื้นขึ้นไปสู่ด้านบนสูญเสียมาก และก็ป้องกันความหนาวเย็นที่จะมากระทบต่อผิวดินในระบบราก มีมากเท่าไหร่เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปูไว้ เป็นวัสดุ พรางหรือป้องกัน ตรงนี้เนี่ยจะได้ทั้งความชื้น ถ้าความชื้นมีอุณหภูมิความหนาวก็จะไม่ชนะ นี่คือสิ่งแรกที่เราอยากจะให้เข้าใจว่าวัสดุพรางโคนนั้นเป็นส่วนหนึ่งถ้าทำได้จะดีมาก ป้องกัน น้ำที่จะเลอเหยขึ้น ป้องกันความหนาวเย็นที่จะมากระทบต่อผิวดินที่จะมีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบหก องศา ส่วนต่อมา น้ำครับจะเป็นตัวองค์ประกอบสำคัญ ในลักษณะของน้ำนั้นผมก็ต้องอธิบายว่าเราเคยทำงานเรื่องนี้ ปกติพี่น้องเกษตรกรให้น้ำสามวันครั้ง ห้าวันครั้ง แต่ถ้าในกรณีเช่นนี้การป้องกันเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำเป็นตัวป้องกันอุณหภูมิในผิวดินไม่ให้ลดลงมา ถ้ามันหนาวหนักๆมันก็ต้องหนาวสิ ถูกต้องครับ แต่น้ำนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการป้องกันได้ เพราะฉะนั้นการปรับระบบวิธีการให้น้ำก็คือต้องเปลี่ยนมาเป็นให้ทุกเช้าหรือให้วันเว้นวันในขณะที่อุณหภูมิต่ำกว่า สิบหก องศา แต่ถ้าเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นอุณหภูมิตรงนี้มันจะอยู่ช่วงกลางคืนกับช่วงเช้านะครับ ผมย้ำว่าเป็นช่วงกลางคืนกับช่วงเช้า พอกลางวันมันก็จะเริ่มสูงขึ้นเป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ในข้อที่สองก็คือการบริหารจัดการน้ำให้น้ำในตอนเช้า น้ำที่เราให้นั้นเขาจะไปกระตุ้นเมื่อตกลงไปในพื้นดิน เขาก็จะเป็นส่วนที่จะไปดึงอุณหภูมิความร้อนจากใต้พื้นดินให้ลอยตัวขึ้นมา อันนั้นเป็นบทบาทหนึ่ง ส่วนที่สองก็จะไปกระตุ้นให้รากทำงาน เพราะเมื่อรากได้รับน้ำเขาจะเหมือนกับเป็นแรงกระตุ้นให้ทำงาน เมื่อการทำงานของรากเกิดขึ้น ก็เท่ากับว่าการชะงักการเจริญเติบโตก็จะเป็นแค่กระจุกตัวสั้นๆ ไม่ใช่เป็นการกระจุกตัวระยะยาว อย่างเช่น วันนี้โดน อากาศหนาวเราให้น้ำไปปรับ พอช่วงสายบ่ายเขาก็ทำงานได้แล้ว แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาเกิดสภาวะเช่นนี้ติดต่อกันไปสามวัน มันจะมีผลกระทบต่อการชะงักการพัฒนาของผลทันที ดังนั้นการให้น้ำทุกเช้าถ้าเป็นไปได้ หรืออย่างน้อยก็วันเว้นวัน แต่มีเงื่อนไขว่าต้องให้ตอนเช้านะครับ อันนี้เป็นวิธีป้องกันส่วนที่หนึ่งของ ส่วนที่ดำเนินการต่อถ้าท่านสามารถทำได้ ก็คือการจับลำไยอาบน้ำ ก็คือการพ่นน้ำหรือการสเปรย์น้ำ เรื่องนี้ เรามีงานศึกษาวิจัยไว้เป็นที่ยืนยันเพียงแต่อยู่ที่พี่น้องเกษตรกรจะปฏิบัติได้หรือไม่ ผมเคยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ทั้งมังคุดจับมังพ่นน้ำก็ ตูดจีบก็หายไปลำไยที่ชะงักการเจริญเติบโตถ้าพ่นน้ำ จับเขาอาบน้ำตอนเช้า เขาก็พัฒนาได้หรือแม้แต่ทุเรียนนะครับในปีที่ผ่านมาที่ว่าทุเรียนกระทบแล้ง กระทบหนาวไม่มีครับกระทบแล้ง แล้วการชะงักการพัฒนาการเจริญเติบโตผลก็เกิดขึ้นเราก็ทำการจับทุเรียนอาบน้ำโดยการพ่นน้ำ ไปที่ภายในทรงพุ่มในลำต้นไทผลในตอนเช้าก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นไม่ว่าร้อนจัดแล้งจัดหรือหนาวจัด กรณีของลำไยถ้าทำได้นะครับอันนี้ผมเองต้องพูดคำว่าถ้า คือบางท่านบอกโอ้ยหมอทุเรียนพูดอะไร พี่รัศกรครับคือท่านทำไม่ได้แต่บางท่านหรือบางสวนทำได้ วิธีนี้จะช่วยได้อย่างดี ก็จะมีคำถามต่อเนื่องอ้าวแล้วมันจะไป พ่นใส่ปัจจัยได้ไหมพี่รัศกรต้องเข้าใจนะครับว่าการพ่นน้ำหรือการสเปรย์น้ำเนี่ย เป็นการใช้น้ำอย่างเดียว ซึ่งมันก็เสียแค่ต้นทุนคือค่าไฟค่าน้ำมันหรือค่าแรงงานของเรา เราจะไม่ใช้ปัจจัยกรณีของการใช้ปัจจัยพ่นนั้นอยู่อีกเงื่อนไขหนึ่งอันนี้คือการป้องกันในลักษณะของลงทุนต่ำ คือการพ่นน้ำในตอนเช้า ประการต่อมาแล้วถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถปฏิบัติได้ สิ่งหนึ่งที่เราควรจะเข้าไปสู่กระบวนการป้องกันด้วยกลุ่มปัจจัยล่ะ เรามาเริ่มต้นจากในส่วนของการใช้ปัจจัยในการแก้ปัญหาอากาศหนาวเย็นหรือ ความเย็นหรือการชะงักการเจริญเติบโต ในระบบทางดินเราใส่ปุ๋ยปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็นอ่ะสิบห้าศูนย์ศูนย์เราอาจจะร่วมกับปุ๋ยบำรุงผลเช่นสิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เรามีอยู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคนเขียวจะเป็นปุ๋ยเรือใบไข่มุกจะเป็นในส่วนของปุ๋ยฟูจิเทค ปุ๋ยตากระต่ายหรือจะเป็นในส่วนของปุ๋ยบราวคอน คือมีทุกบริษัทที่อยู่ในเครือข่ายของชัยพฤกษ์สิบห้า ห้า ยี่สิบ สิบห้า เก้า ยี่สิบ สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ประมาณนี้ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอาหารเสริมทางดินเราก็จะใช้ยูเรียเป็นตัวนำหนึ่งกิโล แล้วก็มี ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอน และ ที เค ซอยห้า เอาถ้าเราจะประหยัดละก็มี ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง เซอร์คอน เซอร์คอนคือตัวหลักนะครับ เซอร์คอนคืออะไร เซอร์คอนก็คือแคลเซียมสังกะสี ย้ำว่าสังกะสีจะมีบทบาทสำคัญมากในกรณีที่เราจะให้กับ ไม้ผลหรือทุกชนิดหรือแม้แต่ลำไย เซอร์คอนเป็นแคลเซียมสังกะสีทางดินเราก็ราดลงไป ในอัตราอย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้ก็คือทางดินถ้ามีวัสดุคลุมก็คลุมไว้นะครับอันนี้คือทางดินส่วนทางใบนั้นท่านจะพ่นปัจจัยบำรุงท่านจะพ่นปัจจัยอะไร ต้องไม่ลืมนะครับน้ำตาลทางด่วน หลายท่านพอบอกว่าน้ำตาลทางด่วนกูโคเมอร์คีโตวีฟีเวกูโคสองพันสิบหรือจะเป็นมูจีแกอะไรก็แล้วแต่หลายท่านก็จะบอกว่าไม่ได้ มันจะเป็นโรคพี่น้องเกษตรกรครับท่านต้องเข้าใจนะครับว่าในปัจจุบันน้ำตาลทางด่วนเหล่านี้เขามีพัฒนาการให้มีความละเอียดแล้วก็ไม่ตกค้างอันนั้นคือส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเราไม่ได้ทำการพ่นตลอดชั่วอายุของผล เพราะฉะนั้นโอกาสตกค้างนั้นไม่มี เราลองคิดดูครับว่าระหว่างมันชะงักกับไม่ชะงักเนี่ยเราจะเอาตัวไหน ผมเองทำงานทดสอบเรื่องนี้ในปีที่ผ่านมาเราทำตลอดสามเดือน ตั้งแต่ผลอ่อนผลเล็กผลกลางผลโตจนกระทั่งเก็บเกี่ยวก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะมีโรคอะไรที่ตกค้างนะครับจึงยืนยันว่าบางครั้งเนี่ยความเชื่อในกระแสกับความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ตรงกัน จึงคิดว่าจำเป็นมีน้ำตาลทางด่วนมีกรดอะมิโนมีสารกระตุ้น biostimulant จะเป็นในกลุ่มของสารอะไรก็ตามเช่นอะโทนิกไซฟามิน บี เค หรือกลุ่มปัจจัยทั้งหมด ที่สำคัญคือธาตุสังกะสี สังกะสีก็จะต้องให้เข้าไปใน ทุกๆครั้งโดยเฉพาะให้ก่อนหนาวให้ในระยะหนาวเราก็ควรดำเนินการเป็นปัจจัยกลุ่มสำคัญรวมถึงอะโทนิกที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาของเนื้อเยื่อของเซลล์อยู่ตลอดเวลา นี่คือปัจจัยที่เราจะดำเนินการและย้ำว่า ในระยะเวลาที่เราจะทำการพ่นให้มีประสิทธิภาพไม่ใช่ว่ารอหนาวแล้วลมแรงแล้วแล้วเรามาพ่นนะครับไม่ใช่ตรงนั้น สิ่งที่เราควรจะดำเนินการก็คือเมื่อเราพบว่าสภาวะอากาศมันเปลี่ยนแปลงความหนาวจะลงมาติดตามข่าวแล้วหนาวมา แกถึงแล้วเราก็ต้องเร่งจัดการคือให้น้ำก่อน เราให้น้ำกับลำไยก่อนเมื่อให้น้ำลำไยเสร็จแล้วเราก็ให้ปัจจัยทางดินและก็พ่นปัจจัยทางใบ เติมเข้าไป วิธีการตรงนี้จะทำให้ผลของการใช้เนี่ยมีประสิทธิภาพสูง
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกทุกท่านสวัสดีครับ